Hello, my name is วลิศลาพิกุลศรี My nickname is น้องวาย I come from Thailand. โอ้พอล่ะ
ก็กับประเทศไทยเนาะ I come from พี่จัง ฮะ I come from หยัง
ฮักนก ชาแนล
เออน้องวุ้นเด้
Hello, my name is กัญญาณัฐ พิกุลศรี My name แม่นบ่
nickname เหรอ
My nickname is น้องวุ่น
อันนี้แหละครับ คนบ่ได้ไปโรงเรียนจักเทื่อ พี่น้องแฟนคลับ อันต่างประเทศเพิ่นว่าลองอันเว้าเป็นภาษาฝรั่งมึงดูบ่าวดำก็ฮ้อยเว้าบ่เป็นแล้วครับ น้องวุ้นกับน้องวายแล้วพาเว้า เอ้า มากินหยังมื้อนี้เฮา
ตำหมากแตงกับ
ตำบักแตง
กุ้งปิ้ง
ปิ้งกุ้งครับพี่ เอ้า หัวคือหัก จับตัวใหม่ดอกพี่
หัว หัวหัก
ปิ้งกุ้งครับปิ้งกุ้งตัวใหญ่ๆเหลืองๆอ่างพี่อ่างน้องมื้อนี้ เออบ่แม่นปิ้งก็หยังก็ย่างกุ้ง
อย่าง
<laughs> มากินนำอันพี่น้องทางอันพม่าครับมื้อนี้ เอาเฮ็ดได้บาดนี้
ก็กินแหละเนาะ
ใส่กับตำบักแตงแหน่ครับพี่
อืม
ทางพี่
ตอนนั้นเป็นกุ้งใหญ่เนาะพ่อดำ
กุ้ง กุ้งบังไว้ กุ้งนี่เป็นกุ้งลายเสือครับมื้อนี้ แกมกับต้มหน่อไม้นำผักโหระพาหอมๆมื้อนี้ ใส่แซ่บๆกับน้องวุ้นน้องวายครับ อันมื้อนี้ครับบ่ได้มีได้แหละอันแคบหมูนะ
ไม่ได้กินฉันจะตาย
ที่ได้กิน ครับเพิ่นบ่ได้กินแคบหมูมื้อนี้ เอาเลยนะ จัดเลยครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาใส่ทั้งกุ้งบ่
จ้ะ ข้าว
อื้อหือ
ลืมข้าวหรือเปล่าพ่อดำ
อืม ลืมเข้าครับลืมเข้า
บ่มีน้ำจิ้มเนาะพ่อดำเนาะ
ครับ เอาตำบักแตงครับเฮ็ดน้ำจิ้ม เบิ่งจกข้าวให้น้องวายก่อน เบิ่งเด้อครับหมดจากลายเด้ <laughs> โอ้ย พี่น้องก็ได้ รายงานตัวเป็นภาษาฝรั่งบ่เพิ่นว่าได้ส่ำนี้แหละครับบ่ได้ไปโรงเรียนว่าแต่ว่าก็แซ่บคือกันเนาะป๊าดพี่นะกุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อขาวๆเฮ็ดอวยช่วยอยู่บาดนี้แซ่บๆแกมตำบักแตงอื้อกินเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานำเด้อน้องวุ้นน้องวายครับมื้อนี้
จ้ะ
อืมเป็นไดเดี๋ยวนี้การตะแก่บ่
ได้แล้วจ้ะ
อืมต้มหน่อไม้ก็นอนใหญ่ๆ
หือ
เข้ากันบ่กับตำบักแตง
แม่นจ้ะ
คันแม่นว่ามีเกี๊ยบหมูนำแฮ่งแซ่บเนาะ เอาคำใหญ่ๆ
ถึกต้นบักนาวเซย
<laughs> ตอนมังนาวกับตอนมังนาวใหญ่ๆบ่
หัวอยู่แต่งมาคือใหญ่แท้
เป็นไดมื้อนี้คือบ่ปากบ่ติงเลยพอของแซ่บยามพ่อดำกินเบิดอีกแล้ว
มาเหรอ
<laughs> แกเอาไผมันเด้อบ่พันแก้ให้กันครับ มื้อเช้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้าว่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วว่ามื้อนี้ ว่ามันฝนใหญ่สิมาครับมาแล้วบุ้ยแดดก็แดดแท้ๆแต่ว่าสิตกบาดนี้บ่ยาก
<laughs> อย่าตกเด้อ
อย่าตกเถาะนี่โอ้ยน้ำปลาแดกครับพี่น้องเหลียวบ่เห็นซ้ำเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับ
เหมือนท้องไข่ฮ้อง
ได้ยินเสียงตรงกลางนะ
คือกัน
มีทองห้องนำบ่
กะเสียงพอว่าดำอะไรฮ้อง
ห้องก็ว่าบ่เป็นแล้วอื้อหือ
คมบ่หน่อไม้อันนี้นะ
บ่ ผัดซีขม หวานลงจ่วยๆครับ
ออก ออกของผมเลยจักหน่อย
บัดบัดที่เมื่อจังสิขายแคบหมูเนาะ
ใครได้จับพอดำ
ขายกับบัดที่เมื่อจังขาย
อืมเขาย้านเยอะ
อืมบ่กัด
แมลงปอ
อืมปึกกระดอ
เอากะย้านเฮ้ยก็บ่เคยเห็นแมลงอันนี้เลย
มันสิกัดหูดังนั่นแหละ
เอามันออกนะแหม
มันออกแล้วเด้
บ่รู้จักคนย้าน
โอ้ย คนโตใหญ่ใหญ่หยานพัดหยานส่ำนี้
หวานลงจ่วยๆเลยบ่กุ้งมื้อนี้
อืมตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้ว
พอดำเด้
โอ้สิบตัวเลยกินหลายก็น้องวุ้นน้องวายอีกครับ แม่นบ่
ท้องท้องพ่อดำนี่ดีอีหลีเนาะ
ไม่รู้สิ
คือว่า
ใส่ของหลายๆพร้อม
โอ้แม่นแล้วครับ เด็ดก่อนใส่บวงก่อน
อ้ออ้อ
ตักตำบักแตงคำใหญ่ๆบาด ใส่ตอนบักพริกนำโอ้ย
พ่อดำ
แม่นหยัง
ช่วงนี้น้องวุ้นคืออยากกินอย่างหนึ่ง
อยากกินพี่ทาง
อยากกินหมูหัน
บ่นึกว่าอยากกินมักฟ้า
กินมะกอกดีกว่าพ่อดำ
กินน้อยไงเพื่อพี่น้อง อืม ใส่แซ่บๆเลยมื้อนี้
อืม
หืม
พ่อดำ น้องวุ้นถามได้บ่
ว่า
ช่วงนี้ทำไมพ่อดำบ่ค่อยไปนั่งหม้องโพน ณ โพน โพนอันนี้ไง
มีน้ำครับ
น้ำหยังจ๊ะ
น้ำในไหหน้านะ
อืม
โอ้ตำบักแตงคือจวดแท้ครับ <laughs>
เบิ่งแต่พริกก็ได้เด้อจ้ะ
เบิกแต่พริกแดงกึกซึกเลย เนาะ
<laughs> เฮ็ดเส้นไผเฮ็ดเส้นเนาะ
จวด โอ้หูจักแล้วครับกินกับต้มหน่อไม้ มันก็เลยเผ็ด นี่ นี่ ไข่ดำปลาแดกเลย
หืม ทางนู้นยังบ่บกเลย
กินครับกิน
ทางพ่อดำก็ เริ่มบกไปแล้ว เพิ่งกินสามตัวเอง
ย่างกุ้งประเทศพม่าพี่น้องพม่าก็หลายได้เพิ่นมาเป็นพี่น้องนำนะเห็นเพิ่นโทรมาซื้อไข่ครับ ดีใจหลาย
เพิ่นโทรมาเว้าว่าแนวใด ฮัลโหล เอ้ย
เพิ่นว่า อยากได้ไข่ตัวน้อยๆเพิ่นว่านั่นนี่
<laughs>
เพิ่นอยาก
อยากได้ไข่ตัวน้อยๆ
เพิ่นอยากได้ไข่ตัวน้อยๆเพิ่นบ่อยากได้เป็นตัวใหญ่ครับ
อืม
กับแคบหมูแน่บ่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแนวใดแคบหมูน่ะ
แม่นจ้ะ
จักแล้วลืมเลยแคบหมู <laughs>
<laughs>
อืม ตอนหมกพริก อืมหมกพริก <coughs> มื้อนี้มักแตงบ่ได้กัดเลย เพราะว่าตำมาเนาะ
แม่นจ้ะ
ปกติที่เป็นแนวแกมนะครับมักแตง
อืม
น้ำย้อย แคบหมูก็ฮอดหลายหม้องหลายบ่อนแล้วได้แคบหมูเฮาเพิ่นว่าแซ่บครับเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ แซ่บ กรอบ นัว อร่อย
รับประกันความแซ่บเนาะเพราะว่าทอดใหม่สดทุกวัน
แม่นจ้า
แล้วมื้อนี้เด้พ่อดำ
มื้อนี้ก็ขายคือเก่า
มื้อนี้นะแพ็คใส่ถุงให้พี่น้องเบิดนะครับ
มื้อนี้ก็ต้องไปส่งเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็ต้องไปส่งขอบคุณหลายๆเพิ่นอุดหนุนซอยเนาะ
แม่นจ้ะ ทั้งประเทศไทย ทั้งประเทศลาว ทั้งประเทศพม่า ทั้งประเทศจีน ทั้งประเทศอ่าง ฝรั่ง
บ่
ฝรั่ง
ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็โอนเงินมาซื้อให้พ่อให้แม่เพิ่นได้
อืมมีแต่คนกักตัวก็ยังให้พ่อแม่นบ่พ่อดำหรือเพิ่นบอกให้อะไรงง
เนาะ กักตัวก็ไปส่งครับเนาะก็บ่ต้องออกมาซื้อสั่งซื้อได้เลยมื้อนี้บ่มีมักกะโลงนะมื้อนี้อืมเอาอีกบ่ต้มใหม่ๆนี่เผ็ดบ่กินของน้องวุ้นนี่แหละครับ
พ่อดำ
หึ
กุ้งพ่อดำกินเบิดจักตัว
เป็นสิบเหรอ
เอาดีๆแม่
อืม
น้องวุ้นเพิ่งเบิดอันนี้ตัวที่หกเรียกว่าแต่เอื้อว่าล่ะ
ตัวที่ล้าน
เกินไปตัวที่ล้าน
ตัวสุดท้ายเมียงาม
แต่สุดท้ายได้มีงามอู้ได้ผัวหล่อก็บ่ได้ว่าดอก
บ่ตัวสุดท้ายเมียงามแล้วไปว่าผัวร้อนแนวใด
เบิดยังน้อ
เบิดแล้ว <laughs> เผ็ดเนาะ
ตัว ตัวนี้ได้ผัวหล่อรวย
รอรวยนี่ แกมผักกาดขาวนำจักหน่อยเราสิเสียใจ มาแต่บ่กินแล้วอะ
ว่าไงคะคุณผักขาว ก็ซื้อนี่บัดผักกาดเนาะ
อิ่มบ่เดี๋ยวนี้
<coughs> โอ้โหหนูมีแคบหมูมาให้ยำเหมือนเดิม
มื้ออื่นจะกินไหม อิ่มครับตำบักแตงกะเลือตอนลูกพี่กับตอนบักเกลือเกลือคือเก่าโอ้จวดจ้าดพี่น้องเอ้ย
อืม
ฮะ
เหลือตอนบักนาวนำ
โอ้ตำนาวน้ำครับ
มะเขือนำเอ๊ะ
อืม
ก็เอาไปแล้ว
โอ้ยแซ่บๆมื้อนี้กับน้องวุ้นน้องวายกำลังสิใหญ่ครับกำลังสิทันกันครับนี่ <laughs> ผู้จอยผู้จอยกินแซ่บแล้วได้ครับซุมื้อนี้เนาะเอาพี่น้องที่สนใจแคบหมูบ่ว่าสิเป็นแคบหมูบ่ว่าสิเป็นไข่กะติดต่อเข้ามาทางเพจหรือว่าแอดไลน์ก็ได้ครับเพราะว่าสิส่งใต้ลิงก์เนาะผู้ที่เฮ็ดบ่เป็นอีหลีกะกะลิงโทรมาหากันได้นะครับพูดจาเว้าคุยกันเนาะซื้อบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับขอแต่พี่แต่น้องเฮาทักทายเข้ามาจั่งใดราคาแคบหมูครับราคาแคบหมู
อืม
อ่ะจ้ะ
แคบหมูเด้อจ้าถุงหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองถุงสองร้อยห้าสิบบาท สามถุงสามร้อยห้าสิบบาท สี่ถุงสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ครับสี่ถุงก็คือกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งนี่แม่นอ่ารวมส่งเรียบร้อยส่งฟรีนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ถุง
จัมโบ้ จัมโบ้เด้อพ่อดำมันมีจัมโบ้นำ
จัมโบ้จัมโบ้กระสอบใหญ่ๆครับจัมโบ้กระสอบใหญ่ๆอ่าห้ากิโลประมาณ
ประมาณ
สองพัน กว่าบาทนี่แหละครับพอดำก็ลืม
สองพันขึ้น
สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับผู้ที่ซื้อไปแล้วก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับคือกันเนาะผู้ที่บ่ทันได้ซื้อก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อทอดแล้วก็เฮ็ดใหม่คู่มือเนาะเอาบ้านนี้แหละก็ให้น้องวุ้นอวยพรบ่
จ้ะ
เอาสุขขีมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี
ตะเลิดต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 ด <coughs> อืมขอให้พี่น้องนอนหลับให้ได้เงินล้าน
เออเงินล้านเลยบัดนี้
แต่นอนตื่นให้เงิน
พันล้าน
กาย
โอ้กายเอามื้อนี้แซ่บๆครับใส่ประเทศอันพม่าย่างกุ้งมื้อนี้วันนี้ขอกลับขอลาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ